ไปคุณปัญญาค่ะจากปทุมธานีคุณปัญญาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กำลังดูอยู่ครับ
อืม
น่จะ
ค่ะ
คือขอ
ถามว่าไงครับ
ขอเงินคืนจากเคอรี่ครับ ส่งเรื่องทั้งหมดแล้วเขาบอกให้รอเจ็ดวันถึงสิบวัน
อืม
แต่ตอนนี้ห้าเดือนแล้วครับ สินค้าไม่ตรงปก
อืมขอเงินคืนแล้วยังไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออ เดี๋ยวนะ
ครับผม
อืมอืมเคอรี่รับเงินไปแล้ว
อื ม
แต่นี่เสียเงินปลายทางหรือเปล่าครับ
ครับครับ อ่าเสียกับคนส่งของเลยฮะเสียอ่าเก็บเงินปลายทางครับ
เก็บเงินปลายทาง
ค่ะจ่ายเงินไปแล้ว
ครับผม ครับ
เสียเงิน
อืม
จ่ายเงินไปแล้วครับ
ปลายทาง คุณอยู่อำเภออะไรอะครับเนี่ย
ลำลูกกาครับผม
ลำลูกกา
ครับ
เอ่อแล้วทางทาง ต้นทางเขาจะรับผิดชอบไหม
ก็คือ คุยกับพนักพนักงานเขานะฮะว่า เดี๋ยวผมเออ ผมขอดูสินค้าก่อน คือผมจ่ายแล้วผมเปิดต่อหน้าเขาเลย แล้วก็ถ่ายรูปอะไรไว้เรียบร้อย เขาก็แนะนำว่าให้
ครับ
ให้ไปที่สาขาหน้าหมู่บ้านผมก็ไป เขาก็โทรให้ฮะ
ค่ะ
โทรเสร็จเขาก็ให้ไปแจ้งความเอาไปแจ้งความไป แล้วก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่คือรับเรื่องทั้งหมดแล้วอ่ะ
อืม
มีทะเบียนบ้านมี บัตรประชาชนแล้วก็ ไปแจ้งความแล้วก็หน้าไอ
อ่าไม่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 เอาตรงนั้นนะครับถามว่าเขารับผิดชอบไหมเนี่ยที่ติดต่อหลังสุดเนี่ยเขาจะรับผิดชอบไหมเขาตอบไปยังไงครับ
อืม
เขาตอบว่า กำลังติดต่อ แต่กำลังติดต่อนี่คือห้าเดือนนะ <laughs> โทรไปทุกครั้งแล้วบอกกำลังติดต่อคือไป
เออไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้แล้วถ้างั้นนะจริงๆเนี่ยถ้าคุณเปิดของปั๊บไม่ตรงปกตั้งแต่ต้นคุณก็ไม่ต้องรับของตั้งแต่ต้น
ก็เอาคืนเข้าไป
เขาเขาเ
ไม่มีใคร
เลย
ขา
บังคับ
ใช่ไหม
ฮะ
ครับผม
เขาบังคับให้คุณรับเหรอ
ไม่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 ได้บังคับครับ
เออเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาเวลาเจอโจทย์นี้นะสั่งของได้ไม่ตรงปกเนี่ยนะไม่ต้องรับของครับส่วนเขาจะปฏิเสธบอกไม่รับไม่ได้ผมมาส่งคุณแก่แล้วต้องจ่ายตังค์ผมไม่
ครับผม ครับ
อืม
จ่ายเพราะคุณผมสั่งผมสั่งโน้ตบุ๊กส่งเขียงมาอย่างเงี้ยผมสั่งขนาดนี้คุณส่งขนาดนี้มามันไม่ตรงผมไม่รับคุณ
ครับผม
ค่ะ
เอากลับคืนไป
อื
ครับครับ
เออ
ม
เขาบอกเฮ้ยผมเป็นคนส่งอย่างเดียวปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้นะอัยการเคยจัดการเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณรับเงินจากผู้เสียหายไปให้กับบริษัทเนี่ยเท่ากับคุณร่วมกันนะ
ครับผม
อืมคุณเป็นคนรับ
คุณจะอ้างว่าเป็นผู้ส่งอย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
สมมุติคุณสั่งซื้อขนมแล้วคุณเอายาบ้ามาส่งอ่ะ
นั่นสิของผิดกฎหมายเออ
เออ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ต้องร่วมรับผิดชอบพี่ปัญญาไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ธัญบุรีนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้อัยการเนี่ยเรียกบริษัทนี้นะครับมาเจรจาชี้แจงพี่สั่งซื้ออะไรไปอ่ะ
ครับผมครับ
อืมสินค้าที่สั่ง
อ๋อสั่งซื้อมิก มิกเซอร์ฮะยี่ห้อยามาฮ่า
อืม
อืมมิกเซอร์เสียง
แล้วได้อะไรมาล่ะ
ได้ของไอ้เด็กเล่นนะฮะเป็นลำโพงเด็กเล่น
โอ้โห
<laughs> ลำโพง
เออ
เจ็บใจนะพี่หนอม
ประมาณร้อยห้าสิบอะ จ่ายไปพันเก้าเก้าสิบได้ของประมาณร้อยห้าสิบอะครับ
ยี่ห้อยามาฮ่าดูจะยี่ห้อดีอยู่นะแต่พอได้
ใช่
ครับ
มา
ค่ะ
ครับ
ของมันไม่ตรงไอ้นี้ระวังนะขายของเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีแก๊งต่างชาตินะผมใช้คำแก๊ง
อืม อ่า
ครับผม
ต่างชาตินะมันปลอมแปลงยี่ห้อ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มาขายพอเราเห็นว่ายี่ห้อดีเป็นที่รู้จักในตลาดแล้วเราสั่งซื้อ
ครับ
อืม
และสุดท้ายได้อย่างที่พี่ได้มาเนี่ยพอตามจะไปไล่เบี้ยนะไอ้พวกนี้มันย้ายที่อยู่เรื่อยเลย
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ที่ทำโกดังมันหนึ่งกับไอ้ที่มันอยู่ส่งของมันก็ที่หนึ่งนะมันตามกันไม่เจอนะเพราะ
อืม
ครับผม
มันจะมีแก๊งพวกนี้แก๊งชาวต่างชาติที่มา
แฝงตัวอืม
เอาของปลอม มาเปิดโกดัง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็มาหลอกขายแบบนี้นะ
ขายในแพลตฟอร์มร้านออนไลน์เนี่ยแหละ
เออคนไม่ร้องก็จบคนร้องก็ตามหาที่อยู่ไม่ได้
ใช่ บางคนก็บอกว่าเงินไม่เยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเสียเวลา นะคะ
ใช่ ระวังในการซื้อของพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
พี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ธัญบุรีให้เชิญแจ้งมาและถ้าไม่งั้นพี่ก็ไปแจ้งดำเนินคดีสามารถที่จะฟ้องศาลแบบออนไลน์ได้ด้วยนะได้ของไม่ตรงปกเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะจดเบอร์ไหมคะ
ครับผม
จดเบอร์ของอัยการไปครับ
พร้อมนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้าสายเตรียมปากกาด้วยนะคะ
คุณศรีโรจน์นครสวรรค์จะแบ่งที่ดินสปกกับพี่น้องสามคนของน้องสองคนได้โฉนดเรียบร้อยแล้วของคุณศรีโรจน์ยื่นไปกับที่ดินนครสวรรค์เมื่อปีห้าแปดเมื่อไปถามเจ้าหน้าที่แจ้งว่าหาเอกสารไม่เจออืม
ครับผมขอเบอร์ครับ
ค่ะศูนย์สอง
ศูนย์สองครับผม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสามครับ
สองสามห้าหนึ่ง
สองสามห้าหนึ่ง
จ้
อืม
ครับผม
า
นะโทรไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ระวังซื้อของพวกนี้นะ